เอาละพี่น้องครับมาเบิ่งเพิ่นหว่านแหนะครับ พี่น้องครับหมานหรือบ่หมานจังใดก็ มาเบิ่งกันนะครับ พี่น้องครับอยู่ อ่าฝายน้ำล้นบ้านหนองหมากแซวนะครับ ผลทั้งผลมันก็หว่านคือกันทั้งผล อ่างเก็บน้ำหรือว่าฝายน้ำล้นบ้านหนองหมากแซวนะครับ ทั้งนี้กำลังห่าวไปแล้ว เป็นยังไงทั้งนี้ โอ้ยพี่พี่พี่นี่นี่โอ้ยเราไปแล้วมันมาแม่นี่นี่นี่ หลายตัวเลยแม่ บักปลาถดท่องศพแหลมขึ้นแล้วว่านี่นี่เนาะ นี่มันเราไปแล้วมันขึ้นแลนมา ทั้งนั้นถือบ่ โอ้ได้อยู่ตัวนี่ ได้อยู่ได้อยู่ อ่ามาเบิ่งกันครับพี่น้อง เออ พูนปลาหยังล่ะครับที่ถือนั่น ปลาขาวบ่ โอ้มาเบิ่งกันใกล้ๆครับพี่น้องมาเนี่ยนั่นปลาขาวปลากาเพิ่นว่า อ้าวนี่เพิ่นมาใกล้ๆแล้วครับพี่น้องครับ นี่ปลาโถท่งแลนอยู่นี่แซวเลย โอ้ได้หลายตัวล่ะเนาะ แน่นอนแน่นอน อ่างเก็บน้ำบ้านหนองหมากแซวครับพี่น้องครับอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับ อ่างเก็บน้ำบ้านหนองหมากแซว ตำบลธาตุอำเภอวังหินตำบลธาตุบ่ครับในบ้านหนองหมากแซวเนี่ย อืม บ่ท่านจ้อยบ่ โอ้ถืออยู่ครับพี่น้องครับได้อยู่ โอ้ได้ครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับนี่ นี่แหละครับ อ่างเก็บน้ำหรือว่าฝายน้ำล้นบ้านหนองหมากแซวตำบลธาตุอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ อ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ